สวัสดีครับ วันนี้ 8 สิงหาคม 2566 นะครับ สถานการณ์ของเซ็ตนั้นร่วงลงไปอย่างแรงนะครับ ลงไปลบ 14.07 จุดนะครับ อยู่ที่ 1,518.44 จุดนะครับ แล้วก็ MAI ก็ลบอยู่ 4.17 แล้วก็อยู่ที่ 455 นะครับ อย่างที่เรียนให้ท่านทราบนะครับว่าเซตนั้นเขาจะลงไปค่อยๆ sideway down ลงไป ที่ 1,450 กว่าๆนะครับ อย่างไรนะครับเราจะดูนะครับเข้าไปดูกันนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าเซตนั้นเขาไม่สามารถจะ sideway ออกด้านข้างได้นะครับ หลังจากที่ เขาควรจะเป็นนะครับ เดิมทีนั้นเขาน่าจะกลับ แล้วก็ คือน่าจะกลับทิศทางได้ขึ้นมา1นะครับ แล้วก็เลยขึ้นไป sideway ออกด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นการขึ้นไปชนเส้น2ร้อยวัน แล้วก็ไปที่1,600นะครับ ปรากฏว่าการลงมาของเขาการไปของเขานี้ ปรากฏว่าเจอตรงนี้แล้วก็เจอการ ย่อตัวลงมาตรงนี้นะครับ แล้วทีนี้เขาก็จะย่อลงมาเรื่อยๆนะครับ จนที่ จะมาถึง 1,450 นะครับ ซึ่งเราก็ได้เรียนให้ท่านทราบ ก่อนหน้านั้นนะครับว่า เราต้องรีบขายบริเวณนี้นะครับ เพื่อรักษา กำไรของเราให้ได้นะครับ เราย้ำแล้วย้ำอีกนะครับ ลองย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้าแล้วหาที่เราเล่าให้ท่านฟังแบบนี้นะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าสถานการณ์ของเซตนั้นเริ่มย่อลงมานะครับ แล้วราคาต่างๆก็จะเริ่มย่อลงมานะครับ แม้ว่าวันนี้นั้นนะครับ จะมีการซื้อนะครับเป็นสีเขียวนะครับ มี เม็ดเงินเม็ด volume เข้ามาทั้งสิ้นนะครับ 11 billion นะครับ อันนี้คือ billion ไม่ใช่ M นะครับ ก็คือเป็นระดับพันล้านนะครับ แล้วก็ สรุปสุดท้ายวันนี้มี volume เข้ามา 48 billion เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ MACD ยังคง sideway ด้านข้าง RSI ชี้ลงนะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนราคาก็ต้อง ค่อยๆ sideway down ลงมานะครับ นี่คือการมองเซตนะครับในช่วงจังหวะของอาทิตย์นี้นะครับ หรือเดือนนี้นะครับ จริงๆเราก็บอกว่าตัวเดือนสิงหามันน่าจะพุ่งขึ้นไปแต่ ด้วยความที่เรา ขยับขยายแล้วก็เลื่อนทุกสิ่งทุกอย่างออกไป เพราะฉะนั้นแน่นอนว่า ก็ต้องดูส่วนประกอบหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอยู่ภายรอบเซตธุรกิจต่างๆ มันจะ absorb มาเป็นตัวเซตราคาของเซตนะครับ อันนี้ก็เลยให้ท่านได้นะนักลงทุนได้ลองพิจารณาดูนะครับ เราไม่ได้ จะ จะทำให้ท่านกลัวนะครับ แต่เราบอกแบบนี้ก็เพื่อให้ท่านเตรียมตัวเตรียมใจแล้วก็จัด mindset ให้เป็นนะครับ ถ้าท่านจัด mindset เป็นท่านก็ขายตั้งแต่ตรงนี้นะครับ พอขายเสร็จมันจะลงมาเท่าไหร่ท่านก็สบายใจแล้วก็มารอซื้อที่ 1,430 แค่นั้นเองนะครับ ก็เรียนให้ท่านทราบแบบนี้นะครับสำหรับ channel นี้นะครับ ก็ถือว่าท่านโชคดีได้เข้ามาชม จังหวะนี้นะครับ เพราะนั้นท่านอย่าไปบอกใครๆนะครับ อย่ากระซิบอย่าไปแชร์อย่าใดๆทั้งสิ้น ท่านก็เก็บงำไว้ในใจ แล้วก็รอตรวจสอบส่วนตัวเองว่ามันจะเป็นอย่างที่เราเรียนให้ท่านทราบหรือเปล่า แค่นั้นเองนะครับ ทีนี้เราจะมาดู volume นะครับ net volume นะครับ ของ top 5 นะครับ คือ 5 อันดับแรกของ volume ของนักทุนต่างประเทศนะครับ เพราะว่าตอนนี้ราคาก็ คือราคาออกมาตอน1ทุ่มนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะพบกันตอนดึกๆนิดนึงนะครับ เพื่อมาเก็งกำไรในจังหวะวันถัดไปนะครับ ตัวแรกนะครับก็คือตัว CHG นะครับ มีบางท่านบอกว่าเอ๊ะทำไม CHG ไม่เห็นขึ้น ทั้งๆที่มี volume เข้ามา วันนี้ก็จะได้เห็นกันนะครับว่าจังหวะของ CHG นั้นเป็นอย่างไรนะครับ ทำไมราคามาถึงดีดกลับขึ้นไปนะครับ ก็มาดูกันนะครับ นี่คือ CHG นะครับ วันนี้ก็มีเม็ดเงินมี volume เข้ามา 26 ล้านนะครับ หรือ 26M นะครับ ดูนะครับดู indicator ก่อนละกันนะครับ มี volume เข้ามาเยอะแยะเลยนะครับสำหรับตัว ที่เป็น คือเราบอกแล้วว่ามันอาจจะมีการ พุ่งขึ้นไปแบบผิดๆหรือเลือกข้างต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นมัน มีความผิดปกติ ก็เลย เห็นมาได้บ่อยๆนะครับสำหรับ CHG นะครับ การบีบตัวเข้ามาของ Bollinger Band พอบีบเข้ามาเสร็จแล้วราคามันเลือกต่ำลงมา พอมันต่ำลงมาเสร็จ มันก็ดีดกลับขึ้นไปนะครับ เพราะอะไรครับ มันน่าจะเป็นตัวที่ของ F45 ที่รายงานผลประกอบการออกมานะครับ ว่าไตรมาสที่2นั้นทำกำไรนะครับ ก็เห็นได้จาก volume นะครับเข้ามา 123 ล้านนะครับ แล้วก็มี volume นักทุนภายในก็เข้า 26 ล้านนะครับ แล้วก็ MACD ก็ดูเหมือนว่าจะ ชี้กลับขึ้นไปนะครับ แล้วก็ RSI ก็โค้งกลับขึ้นไปนะครับ อยู่ที่ตำแหน่ง 40 ซึ่งเป็นตำแหน่งเริ่มต้นของการพุ่งขึ้นไปนะครับ ซึ่งถ้าเราดูจากราคาก็จะเห็นว่า มันกำลังจะค่อยๆ sideway up ขึ้นไป แล้วก็ แท่งเทียนแบบนี้บ่งบอกว่าอะไรครับ แท่งเทียนที่เป็นแท่งเทียนไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่าง แล้วก็แท่ง มีไส้เทียนยาวและเล็กอยู่ด้านบน ก็หมายความว่าในวันถัดไป ราคาจะเปิดเสมอตัว แล้วก็อาจจะมีโอกาสสูงขึ้นไปได้อีกเพราะอะไรครับ RSI ชี้ขึ้นนะครับ MACD ชี้ขึ้น volume เข้านะครับทั้งภายนอกภายใน เพราะฉะนั้น CHG ยังคงมีความหวังต่อไปนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดท่านไม่เข้ามาดูวันนี้ท่านก็อาจจะต้อง เสียดายนะครับว่าจังหวะของ CHG นั้นทำไมมันถึงดีดกลับขึ้นไปได้นะครับ นี่คือจังหวะของ CHG นะครับ แล้วจะไปได้ไกลเท่าไหร่นะครับ ไปดู time frame week กันนะครับ Time Frame Week จะเป็นตัวบอกนะครับ แนวกว้างๆของ Time Frame Day แล้วก็ Time Frame Day Time Frame สั้นๆ ลงไปก็จะบอกเหตุสั้นๆ เวลาสั้นๆ ลงไป เพราะฉะนั้นจากจังหวะนี้ท่านก็จะเห็นว่าราคาของมัน ลงไปอยู่ที่จุดต่ำสุดใช่ไหมครับ แล้วมันก็จะค่อย sideway ขึ้นไปชนเส้น2ร้อยวัน แล้วก็ย่อแล้วก็พุ่งทะลุขึ้นไปนะครับ นี่คือแนวทางการเคลื่อนตัวหรือ life cycle ของราคา เมื่อมันอยู่สูงสุดมันก็ต่ำลงมา ต่ำลงมาต่ำสุดทะลุลงมาที่ linear regression ด้านล่าง เมื่อถึงด้านล่างเสร็จมันจะกลับขึ้นไปโดยอัตโนมัตินะครับ โดยวิ่งขึ้นไปชนเส้น2ร้อยวันก่อน แล้วก็ย่อแล้วก็พุ่งขึ้นชน ย่อนี่คือย่อเพื่อ สะสมพลัง เมื่อพลังแข็งแกร่งพอก็จะทะลุเส้น2ร้อยวันขึ้นไปที่ราคา 3 บาทกว่าๆนี่คือ CHG นะครับ ซึ่งทางทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับ ว่าจะเป็นไปอย่างที่เรา เข้าใจหรือเปล่า หรือเราเก็งกำไรไว้หรือเปล่านะครับ ก็ลองเข้ามาดูเรื่อยๆนะครับ อย่าเพิ่งเสียใจออกหรือถอดใจนะครับ เพราะว่า CHG นี้ ก็เป็นจังหวะพุ่งขึ้นไปนะครับ แล้วก็จะมีโอกาสทำกำไรต่อไปนะครับ เราลองไปดูเก่าๆก็ได้นะครับ ที่ลักษณะแท่งเทียนเหมือนของเรานะครับ เหมือนของวันนี้คือ มีเป็นแท่งเทียนเขียว แล้วก็มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่าง ปรากฏว่าหายากหาลำบากนะครับ ก็ไม่ค่อยมีนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็บอกว่าราคามันก็จะพุ่งขึ้นไปในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็รอดูกันต่อไปแล้วกัน จะเป็นไปอย่างที่เราเรียนให้ท่านทราบหรือเปล่า มีบางท่านก็จับผิดเราก็ถูกต้องแล้วนะครับ จ้องจับผิดเราถูกไม่ถูกท่านก็คอมเมนต์มาบอกเรานะครับว่า เอ๊ะทำไม CHG มันกลับมาแล้ว แล้วมันจะพุ่งขึ้นไปต่อหรือเปล่า แล้วถ้ามันไม่พุ่งขึ้นไป มันก็ผิดคำพูดของเราที่เราเรียนให้ท่านทราบว่าอาจจะพุ่งขึ้นไป ก็เราก็บอกแล้วว่ามันไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเป็น 100%อย่างที่เราบอกไปนะครับ เราบอกว่ามันจะพุ่งขึ้นนี้มันมีโอกาสถูก อยู่ 65%อีก 35%แน่นอนว่าเป็นอีกฝั่งตรงข้าม ก็เรียนให้ท่านทราบแบบนี้ นี่คือ CHG Top ตัวแรกของ Top 5 นะครับ ถัดมานะครับ TTB นะครับยังคงเป็นอันดับ 1 อันดับ 2 นะครับ ของ ราคา most active volume นะครับ ของนักลงทุนต่างประเทศนะครับ อันนี้คือ NVDR นั่นเองนะครับ จังหวะของมันก็ราคาก็จะค่อยๆพุ่งขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นจากจังหวะนี้ท่านก็จะเห็นว่าราคานั้นก็ ค่อยๆ เบี่ยงขึ้นไปนะครับแล้วก็จะขึ้นไปที่จุดสูงสุดของ
ครู่
linear regression นะครับ
คุณไม่มีรายการเตือนความจำที่ คือจังหวะ
ไม่เป็นไรนะครับ ไว้ คราวหน้าค่อยมาคุยกันใหม่นะครับสำหรับตัว สำหรับสิริ จังหวะของตัว THB ก็คือ เขาย่อต่ำสุดเขาก็ต้องขึ้นไปสูงสุด แต่ว่าตรงนี้ถือว่ายังคงไม่แตะด้านบนเขาก็ย่อตัวลงมาแล้วก็ค่อยๆ sideway ขึ้นไปแตะด้านบนนะครับ เราก็ย้ำแล้วย้ำอีกนะครับ TTB นะครับ แม้ว่าเขาจะย่อตัวในวันนี้นะครับ แต่ก็มี volume นักทุนภายในเข้า 278 million นะครับส่วนนักทุนภายในนั้นเข้า 22 ล้าน million นะครับหรือเข้า 22 million นั่นเองนะครับ จังหวะ MACD ยังคง sideway ด้านข้าง RSI ก็ยังคง sideway เป็นด้านข้างเช่นเดียวกันอยู่ที่ 58 มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปที่ 1.78 นะครับหรือ 1.85 ของ TTB นะครับก็ยังคงเก็งกำไรได้ต่อไป ก็เรียนให้ท่านนักทุนได้ทราบนะครับ ท่านต้องใจแข็งสุดๆนะครับ ก็คือว่ามันจะ เหมือนมันจะย่อตัวลงมา แต่ปรากฏว่ามันไม่คือมันจะทำตัวย่อลงมาแล้วมันก็ดีดกลับขึ้นไป แล้วมันก็ย่อแล้วมันก็ดีดกลับขึ้นไป แต่สุดท้ายมันจะไปแตะที่ด้านบนของ linear regression ถ้าท่านเชื่อหรือมีความเชื่อ มีความอดทน มีใจแน่วแน่ เป็นนักลงทุนระยะยาวระยะไกล ก็ถือต่อไปนะครับ เป็นกำลังใจให้กับท่านนะครับ ถัดมานะครับพาวนะครับเปล่าพาวพาวพาว วันนี้นั้นพุ่งกระฉูดนะครับ มี volume เข้าอย่างหนักนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะขึ้นได้ต่อนะครับ ถ้าดูจากตรงนี้คือมีแท่งเทียนและมีไส้เทียนยาวอยู่ในล่าง เขายังไม่หยุดที่จะพุ่งขึ้นไปนะครับ อันนี้เป็นรู้สึกว่าจะเป็น ของ MAI นะครับ เราก็ไปดูในช่องของ quote view quote นะครับ ไปดูที่ view quote นะครับว่า เขามี F45 มีผลการดำเนินงานที่ดีมาก ๆ ใช่ไหม ราคาพุ่งกระฉูดขึ้นไปแบบนี้นะครับ เห็นได้จากว่าอะไรครับนี่นะครับ การบวกคือการ เตรียมการที่จะพุ่งก็คือเขาเตรียมการที่จะพุ่งโดยการที่เขา บีบตัวเข้ามาหากันของ Bollinger Band นะครับ บีบตัวเข้ามากันของ Bollinger Band แล้วยืนเหนือเส้น2และวันแล้วพุ่งทะลุยืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band ขึ้นไปด้านบนนะครับ ราคาก็พุ่งขึ้นไปสุดๆ เพราะว่า F45 นั้นบ่งบอกว่ามีผลกำไรนะครับ เพราะฉะนั้นราคาก็ พุ่งขึ้นไปแบบนี้นะครับ นี่คือ สิ่งที่เราเรียนให้ท่านทราบว่า มันเหมือน CHG นะครับ คือเมื่อมันบีบเข้ามาหากันของ Bollinger Band นี่มันจะเตือนเราล่วงหน้าแล้วนะครับว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลงนะครับ พอมันขึ้นมันลงเสร็จ มันย่อมมีจังหวะหนึ่งที่จะดีดกลับขึ้นไป หรือจะมีจังหวะหนึ่งที่จะดีดกลับลงมาด้านล่างอย่างรุนแรงนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเราจ้องเราก็ดูดีๆว่าราคาของมันจะพุ่งแน่นอน หรือราคามันจะร่วงแน่นอน ก็ต้องดูทิศทางของ MACD ให้ดีนะครับ ถ้า MACD ยังคงชี้ขึ้น RSI ก็ยังคงพุ่งขึ้น แน่นอนนะครับ แม้ว่าจะเลย overbought ขึ้นไป แต่ราคายังคงทะลุขึ้นต่อไปนะครับสลับเปล่า เราก็ ดู time frame week ว่าเขาจะไปได้ไกลแค่ไหน มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปที่ 2.22 บาทนะครับ ถือว่าราคาพุ่งขึ้นไปกระฉูดสุดๆเลยนะครับสำหรับ time frame week ของ week นี้นะครับ ราคาก็พุ่งทะลุแล้วก็ เป็น คือมีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างก็หมายความว่ามีโอกาสที่จะราคาพุ่งขึ้นไปในอาทิตย์ถัดไป ก็เป็นไปได้นะครับ แล้วก็ MACD ยังคงชี้ขึ้น RSI ยังคงชี้ขึ้น มีโอกาสนะครับ ก็อยู่ที่volume นะครับ จะเข้ามาอย่างต่อเนื่องทะลักทะลวงหรือเปล่านะครับสำหรับ PROUD นะครับ PROUD นะครับ UD นะครับ ท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับ เราไม่ต้องการให้ท่านเชื่อ แต่ให้ท่านดูด้วยตัวเอง แล้วก็พิจารณาด้วยตัวตนของท่านเอง แล้วก็ลองตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับ แนะนำว่าทุกสิ่งทุกอย่างท่านต้องเชื่อใจท่านตัวของท่านเองนะครับ เล่นก็เล่นด้วยตัวท่านเอง เสียก็เสียด้วยตัวท่านเอง แต่ส่วนใหญ่ถ้าฟังคลิปของเราแล้ว ท่านก็จะมีไอเดียมีความคิด ท่านก็จะเล่นได้กำไรนะครับก็เรียนให้ท่านได้ทราบเอาไว้นะครับ ถัดมา top 4 top 4 ใน top 5 นะครับ ก็คือ True นะครับ True นะครับ หลังจากที่พุ่งขึ้นไปที่ 0.7 ราคา 7 บาทนะครับ ราคาก็ย่อลงมานะครับ แล้วจะไปไหนต่อครับ True นะ มันก็จะลงมาที่ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเซตลงมานะครับ เราก็มารอรับอีกครั้งหนึ่งที่ราคา 5 บาท 40 นะครับ5บาท 42 หรือ5บาท 40 สตางค์นะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่า เมื่อมันขึ้นเมื่อจากต่ำสุดมันขึ้นไปสูงสุดโดยอัตโนมัติ แล้วมันไม่สามารถ sideway ออกด้านข้างได้ มันก็ย่อตัวลงมา แล้วก็จะย่อตัวลงมาอย่าง ปกติเป็นปกติ พอมาถึงจุดต่ำสุดมันก็จะดีดกลับขึ้นไปที่จุดสูงสุด โดยปกตินะครับ ซึ่งมันเป็น life cycle นะครับของวงจรชีวิตหุ้นราคาของหุ้นของ True ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ของราคาของ True ก็ คือมันขึ้นขึ้นลงลงอย่างนี้นะครับ เพราะว่า F45 ออกมาถ้ายังขาดทุนอยู่ ก็ราคาก็ต้องร่วงลงมานะครับ เป็นเรื่องปกติธรรมดา เราก็ไปรอรับที่5บาท40เราก็พอมา5บาท40มันก็จะดีดกลับขึ้นไปที่6บาท80นี่คือจุดการขึ้นลง แล้วก็เราก็รู้ล่วงหน้าว่ามันจะขึ้นมันจะลงยังไง ถ้าเกิดยังไงท่านก็รอติดตามช anel นี้ดูนะครับแล้วหรือว่า ถ้าฟังวันนี้วันที่ 8 แล้วก็ถ้าเกิดเห็นราคามันดีดกลับขึ้นไป หรือว่ามันไม่เป็นไปอย่างที่เราเล่าให้ท่านฟัง ท่านก็กลับมาดูวันที่ 8 คลิปวันที่ 8 นี้ เราเช็คดูก็ได้นะครับว่ามันจะเป็นยังไงต่อไป โอกาสจะเป็นแบบไหนนะครับ วันนี้มีvolume เข้ามานักทุนภายในประเทศเข้ามา 92.10 million นะครับ นักทุนต่างประเทศนั้นเข้ามา 8.3 million นะครับ แล้วก็ MACD ยัง sideway ออกด้านข้างถึงกดลงนะครับ ดูดีๆนะครับ MACD ถ้ากดลงนี้ราคามันจะร่วงลงมาเรื่อยๆนะครับ RSI เช่นเดียวกันนะครับ ราคาก็จะกดลงต่ำเรื่อยๆ เพราะฉะนั้น True เราก็รอซื้อที่ราคาถูกๆที่ 5.42 บาทนะครับ True รอซื้อที่ราคา 5.242 บาท ถูกมากนะครับ ก็ถัดมานะครับ KTB Top 5 ของวันนี้นะครับ จังหวะของมันก็จะค่อยๆ เคลื่อนตัวขึ้นไปนะครับ จังหวะของเขานะครับ วันนี้อยู่ที่ราคาอยู่ที่ 20 บาทนะครับ หลังจากที่ร่วงลงมาย่อลงมาก่อนนะครับ ย่อลงมาตามจังหวะของเซตนะครับ แต่ว่าของเขานั้นยังคงยืนอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band ก็ยังมีโอกาสที่จะ sideway ขึ้นไปด้านบนได้นะครับ นี่ก็คือ KTB นะครับก็ KTB ก็ราคา 20 บาท ก็มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปที่ 22 23 บาท ในอนาคตอันใกล้นี้นะครับวันนี้มีvolume เข้ามาทั้งสิ้นนะครับของนักลงทุนภายในประเทศ 70 million นะครับ แล้วก็นักลงทุนต่างประเทศนั้นก็มีเข้ามาแค่ 4.12 million นะครับ MACD ยังชี้ลงและยืนต่ำกว่าเส้นสัญญาณนะครับ ต่ำกว่าเส้นสัญญาณคือเส้นสีแดงนะครับ เส้นสีแดงพาดอยู่ด้านบน เส้น MACD อยู่ด้านล่าง แสดงว่าราคามันจะโอมีโอกาสที่ย่อตัวลงมาได้อีกนะครับ แต่ก็เป็นจังหวะให้อาจจะต่ำกว่าเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band ก็อาจจะย่อลงมาหลุดลงมาเส้น linear regression ด้านล่าง อาจจะมาที่ 19 บาท ก่อนที่จะเด้งกลับขึ้นไปที่ 23 22 23 บาทนะครับ เพราะว่าการเคลื่อนตัวของ MACD นั่นเองนะครับ เราก็เข้าใจว่าช่วงนี้เป็นจังหวะของการประกาศผลการดำเนินงานไตรมาสที่ 2 ของ F45 นะครับ แสดงว่า KTB นั้น F45 นั้นไม่มีผลกำไรนะครับ KTB ก็เลยราคาร่วงลงมานะครับ ก็เลยให้ทุนได้ทราบแบบนี้ เราก็บอกไปตามจังหวะของมันนะครับ ความเป็นจริงนะครับ เราก็ไม่มีbias ใดๆทั้งสิ้นนะครับทางทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับ ก็ดูตามจังหวะของ life cycle ของมันนะครับ คือวงจรชีวิตของเขานะครับ ก็มีขึ้นก็ต้องมีลงนะครับ มีลงก็ต้องมีขึ้นนะครับดังนั้นท่านนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับ ว่ามันจะเป็นอย่างนี้หรือเป็นอย่างที่เราเรียนให้ท่านทราบหรือเปล่านะครับ ยังมีอีกหลายตัวนะครับ แล้วก็หลายตัวมันก็สลับขึ้นสลับลงนะครับ ก็มีหลายตัวที่น่าสนใจนะครับ แต่ว่าประเด็นสำคัญท่านต้องไปดู F45 นะครับ เราย้ำว่าถ้าท่านอยากจะรู้ว่าถ้าสมมติว่าเห็นหุ้นตัวไหนที่มีการบีบเข้าไปของ Bollinger Band นะครับ หรือว่า sideway มานานนะครับเราก็บีบเข้าไปหากันนานๆเนี่ยท่านต้องไปดูผลการดำเนินงาน F45 นะครับ F45 เพื่อตัดสินว่าถ้ามันมี F45 จะประกาศผล หรือผลการดำเนินงานไตรมาส 2กำลังจะประกาศผลเร็วๆนี้ ต้องไปดูก่อนล่วงหน้านะครับ เพื่อ เตรียมนะครับ ถ้าเกิด F15 ผลปรากฏทำงานออกมาดีราคาก็จะพุ่งขึ้นไปอย่างรุนแรงแบบตัว พราวนี่นะครับ เห็นไหมครับ ราคามันพุ่งขึ้นไป มันบีบตัวเข้าไปหากันแบบนี้นะครับ คือการจะเลือกข้างหรือการจะพุ่งขึ้นเนี่ย มันต้อง sideway ไปทางด้านข้างแบบนี้นะครับ เป็นรักษาระยะอย่างยาวนาน มาถึงตรงจุดจุดนึงจุดจุดนี้นะครับ แล้วก็ประกาศผลการดำเนินงาน F45 มันก็ราคาก็พุ่งขึ้นไป นี่ก็คือกำไร คือเราอย่ามองข้ามแล้วทิ้งโอกาสนะครับ อย่ามองข้ามแล้วอย่าทิ้งโอกาส เพราะนั้นถ้าเราเห็นแบบนี้ต้อง เข้าเก็งกำไรเอาไว้เลยนะครับ อย่างน้อยก็เสียเล็กน้อยถ้ามันยังไม่ถึงจังหวะพุ่งขึ้นไป เหมือน CHG จังหวะมันบีบเข้ามาเหมือนกันแหละมันบอกว่ามันจะพุ่งขึ้นไปหรือมันจะพุ่งลงมานะครับ อยู่ที่การตัดสินใจ เพราะนั้นแน่นอนว่า F45 ประกาศผลออกมาปุ๊บราคาก็จะพุ่งขึ้นไป นะครับนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับ ว่าราคาจะพุ่งขึ้นไปต่อได้อีกหรือเปล่านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เรียนให้ท่านทราบนะครับว่าเหตุการณ์มันเป็นอยู่แค่นี้นะครับยังไงซะ อย่างน้อยถ้าเราเป็นนักลงทุนเราก็ยังคงจะต้องทำใจเตรียมตัวเตรียมใจและจัด mindset ของเราให้มีความพร้อมที่จะทำกำไรนะครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ ยังไงซะก็ขอให้ท่านทำกำไรได้ทุกคนทุกท่านเลยนะครับ แล้วก็ อย่าลืมกดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็กราบขอบพระคุณสำหรับท่านนักลงทุนที่กรุณากดสมัครสมาชิกรายเดือนเข้ามา แล้วก็ อย่างไรก็ไว้พบกันในคลิปถัดๆไป สวัสดีครับ